Hit opponents with cluster clingers เพื่อนๆจะต้องใช้ระเบิด cluster สร้างความเสียหายต่อศัตรูทั้งหมด สิบ ครั้ง อันนี้ สิบ ครั้งไม่ใช่ สิบ damage หรือว่า สิบ คนนะคะ คนเดียวโดนหลายๆครั้งก็ได้ เดี๋ยวซาจะพาไปดูจุดที่มันมีระเบิดนี้ขายก่อน จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระเบิด cluster เนี่ยมันก็หาได้จากการเปิดกล่องทองหรือว่าเดินเจอตามพื้น แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์นะคะ จุดที่ไซ mark ไว้ในแผนที่นี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปราสาท เป็นอาคารหลังเดี่ยวๆอยู่บนเขานะคะ อยู่ในพื้นที่หิมะก่อนที่จะเข้าเขตเขียวๆค่ะ เราจะมาซื้อกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆจ้างได้แต่ว่าตอนนี้มันบั๊กอยู่ ก็เขาขาย สองอัน สองร้อย ทองนะคะ เพื่อนๆอาจจะซื้อแค่ สอง ชุดหรือว่า สี่ ชุดก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าทรายเนี่ยมีทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วเลยจะซื้อไปแค่ สอง ชุดเท่านั้นนะคะ ทีนี้พอเรามีระเบิดแล้วนะคะ เราก็ไปหาคนหาศัตรูหรือว่า เอ็น พี ซี ที่เป็นพวกศัตรูเป็นลูกน้องบอส เป็นบอสก็ได้นะคะ คืออันนี้เนี่ยเขาเขียนไว้แค่ opponents นะคะ ไม่ใช่ enemy players ดังนั้นเพื่อนๆก็ไปที่เมืองนี้ก็ได้ค่ะ Reckless Railway เดินลงมาไม่นานนะคะ ไม่นานไม่ไกลมากก็เข้าไปที่พื้นที่ที่มันมีพวกบอสอยู่ค่ะ เราเห็นคนแล้วนะคะ แล้วก็ลองปาไปก่อน แต่ว่าน่าจะไม่โดน ทีแรกๆมันไกลอะค่ะ ระเบิดอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบระเบิดแบบปาไปแล้วมันจะแตกตัวดังนั้นมันจึงชื่อว่าคลัสเตอร์นะคะ แล้วก็เนี่ยปาอัดไปเลยค่ะ มันต้องโดนบ้างสักทีสองทีแหละค่ะ แบบเนี้ย แป๊บเดียวผ่าน quest แล้วค่ะ